ว่าไงพ่อคุณ ตกพลัดตกลงไปแล้วขึ้นไม่ได้หรือว่าจงใจลงไปว่ายน้ำเล่นเนี่ยฮะ ทางน้ำของ นาง มะขามเขานะ คุณโคก ว่าไง ลงไปเองหรือว่าตกน้ำ คางคกตกน้ำ โอ้โหน่าสงสาร ทำไงดี อ้าว มาช่วยช่วยช่วย ช่วยนะ โอ้โห ดูที่ ช่วยแล้วไหนดูที่ข้างหลังมีตัวเลขเปล่า เออ คางคกตกน้ำ โอเคนะปลอดภัยแล้ว ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ไหนหงายท้องให้ดูหน่อยดิ นะก่อนไปหงายท้องให้ดูหน่อย นะ ปึ๊บ หงายท้องให้ดูหน่อยดิ <laughs> ฮะ มองข้างหน้าเหมือนกบเลยนะเราเนี่ย โอเคนะครับ โชคดีนะครับ ยังมาดันอย่ามายุ่งกับเขา โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ